สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันเลยกับช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาชมกาแฟใต้ร่มยางค่ะพี่น้อง เกษตรผสมผสานเนาะพี่น้อง กาแฟ หลายคักเลยพี่น้อง กำลังสุกพี่น้องกาแฟ เด้อ ไผอยากได้ ไผอยากได้เอาไปมาเก็บเอาเด้อพี่น้อง พุ้นนะ ปลูกไว้แล้วก็บ่มีหม่องขายพี่น้อง พุ้นเด้ กำลังสุก แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง หลายต้นแท้ได้พี่น้อง หลายคักพี่น้อง พาพี่น้องมาชมสวนกาแฟใต้ร่มยางเนาะพี่น้อง พุ้นนะ พอเก็บแล้วพี่น้อง ดกคักบ่พี่น้อง พุ้นนะ พันธุ์เพิ่น พันธุ์อีหยังก็ ที่สั่งมาแต่ ที่ว่าแพงๆ นะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นหมากแล้ว เกษตรผสมผสานนะพี่น้อง กำลังสุก ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะที่เข้ามาชมคลิปให้ค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะพี่น้อง ให้ช่องน้อยของสุดใจ มีกำลังแรงใจได้คลิปต่อไปอีกนะพี่น้อง พาพี่น้องมาชมสวนกาแฟค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะดิ กาแฟใต้ร่มยางค่ะพี่น้อง นี่ต้นนี้ก็ได้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่จ้า หลายคักพี่น้อง กำลังสุก นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้กับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เอ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้อง ช่องน้อยของสุดใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ